คุณอาจกำลังสงสัยว่าเกม
Virtual Battlespace.
คือเกมอะไร เราไปดูกัน โดยเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมฝึกอบรมทหาร ก็คือเอาไว้ใช้ฝึกทหารเลยแหละครับ ซึ่งมันเป็นเกมการแบบจำลองการทำสงคราม แบบเป็นเกมแบบฝึกเอาไว้สำหรับทหารเนี่ย แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเกมนี้ภาพมันคล้ายคลึงกับเกมอาม่าจัง นั่นก็เพราะว่าบริษัทที่ผู้สร้างอาม่าน่ะได้แยกออกมาเป็นอีกบริษัทหนึ่งชื่อเดียวกันแค่เพิ่มคำว่า Simulator ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่เอาไว้พัฒนาแบบเกมแบบมันเหมือนเป็นโปรแกรมในการจำลองฝึกทหาร ก็ประมาณนี้แหละ เท่าอันนี้คือข้อมูลนี้ผมไปหาเจอใน Reddit มานะ แล้วสาเหตุที่ผมไม่เล่นโชว์เพราะว่าผมไม่มีคอม ก็ไปดูจากคลิปนั้นนั่นเลย คลิปที่ผมลงไปล่าสุดนั่นแหละ ส่วนตัวเกมมีกี่ภาค แล้วมันหาโหลดได้จากที่ไหน เท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะมีประมาณ 4 ภาค ส่วนโหลดจากที่ไหนเหรอ ก็น่าจะโหลดจากเว็บของแบบผู้พัฒนาได้เลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย ส่วนใครอยากลองโหลดก็ไปเล่นกันได้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่น แต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้คอมมาปุ๊บผมก็น่าจะเล่นให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บาย